สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณอีกครั้งนะคะ หลังจากที่หายกันไปประมาณ 2 เดือนเนาะ ต้องกราบขออภัยทุกท่านจริงๆนะคะ ที่ติดตามมีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณนะ วันนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ เรามาตรวจเช็คดวงกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ผ่านช่วงสงกรานต์กันมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆคนนะคะ เรามาดูดวงเรื่องการงานของคนที่เกิดวันเสาร์กันนะคะ ดวงการงานคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไร ดวงการงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากว่างงานอยู่ อยากจะหางานทำ อาจจะมีคนแนะนำให้ไปสมัครงาน หรือชักชวนไปทำงานที่เดียวกับเขาก็เป็นได้นะคะ หรืออาจจะมีคนบอกว่า เอ้ย ตรงนี้ว่างนะ ตรงนั้นว่างนะ อะไรเงี้ย มีคนบอกต่อนะคะ ว่า ให้แนะนำให้คุณไปสมัครงาน ไปหางานตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ การแปลภาษาอะไรพวกเนี้ย เกี่ยวกับด้านภาษาคุณก็จะโดดเด่นมากๆนะคะ หรือช่วงนี้คนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ หรือก็มีงานประจำนะคะ บางทีเนาะอาจจะทำให้เราอยากขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง บางครั้งอาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นมากนักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขามาขอความช่วยเหลือจากคุณ มักจะเกินไม่เข้าคายไม่ออก ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ แต่ให้ระมัดระวังข้อผิดพลาดนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเราไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ บางทีเขาอาจจะโยนบาปมาให้เราก็ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาทำงานหรือไปช่วยอะไรเขาเสร็จแล้วตรวจทานให้รอบคอบนะคะ ขอให้มีความรอบคอบ กับงานที่ทำนั้นมากๆนะ คือ ในบางครั้งเนาะอาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอยากลาออกวันละ100รอบเลย แต่ก็ มันก็ยัง ทำไม่ได้นะคะ บางทีเนาะการที่ เรา เบื่อกับการทำงานกับสถานการณ์ที่เจออยู่ทุกวันเนี่ยบางทีก็ ไม่อยากอยู่และเบื่ออยากลาออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็อดทนไปก่อนเนาะ อาจจะมีอะไรดีๆที่เข้ามา ให้คุณ ได้ ในอนาคตก็เป็นได้เนาะ จริงๆนะตัวคุณเองเนี่ย มีความรู้ความสามารถ เอาออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ เริ่มท้อแท้กับงานที่ทำอยู่หรือสิ่งที่ทำอยู่ณตอนนี้นะคะ เอาโอกาสเนี้ย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ อาจจะมีความโชคดีอยู่บ้างที่คุณยังเป็นคนที่ อารมณ์ดีไม่ค่อยกังวลเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องงานสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนตัดอารมณ์ได้อะเอาตรงเนี้ยออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วคุณจะ มีโชคเรื่อง การได้รับโอกาส การได้ ช่วยเหลือกัน เขาเรียกว่าเหมือนได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเติบโตขึ้นไปอีกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ สู้ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ ดวงการเงินของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงการเงินช่วงนี้ ก็จะหมดไปกับการช่วยเหลือคนอื่นเนาะ ใช้สติในการช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะคะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะ อย่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อนนะคะ แต่คุณก็จะมีอะไรได้มาแบบฟลุกๆเหมือนกันนะ การที่ปากคุณ พารวย ปากคุณพาจนนะ จากการที่คุณ อาจจะได้เงินมาจากคำพูดนักวิชาการวิทยากร สื่อสารมวลชนขายออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรืออาจจะมีโชคทางด้าน การเงินได้อะไรมาแบบฟลุกๆ หรือได้จากคนรักคู่ครองก็เป็นได้นะคะ แล้วก็อาจจะได้มาแบบธุรกิจนะ ธุรกิจครอบครัว สร้างผลกำไร สร้างผลตอบแทนให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ การที่คุณเองเนี่ยเป็นคนที่ ใช้มือเติบ ใช้เงินมือเติบ มักจะไม่ค่อยคิดหรอก เอ้ย เดี๋ยวมันก็ได้มา เอ้ย เดี๋ยวมันก็ได้มา อะไรเงี้ย ก็อยากให้ คิดให้เยอะๆหน่อยนะ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วก็ใช้ มีเงินแล้วก็ใช้ ใช้จ่ายแบบไม่คิด ไม่ใช้สติในการใช้เงินสักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาง่ายๆว่าการเงินน่ะมันจะทำให้แปรปรวนได้นะ มีขึ้นมีลงได้นะคะ แล้วก็คุณสามารถหารายได้หลายทางได้นะ คิดให้รอบคอบก่อนที่จะจับจ่ายใช้สอยก่อนที่จะควักเงินออกไปนะคะ มีสติให้มากๆนะ หาเงินเพิ่ม หารายได้เพิ่ม อันนี้จะช่วยตัวคุณเองได้ อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินเนาะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยติดขัดหรอก ถ้าคุณใช้จ่ายอย่างมีสตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้จ่ายไม่มีสติแล้ว ไม่คิดแล้ว ก็อาจจะ หมดไปก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มีสติทุกครั้งในการใช้จ่ายเงินนะคะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะ เรื่องสุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สุขภาพช่วงนี้ต้องใส่ใจอาหารการกิน ระบบย่อยอาหาร กระเพาะอาหารนะคะ ต่อมน้ำเหลืองนะ บางทีอีกอย่างหนึ่งคือการเครียดปวดหัวไมเกรน ปวดหัวอย่างเงี้ยนะคะ ความดันขึ้นขึ้นลงลง ความดัน สูงอะไรเงี้ย เกิดจากภาวะที่คุณเครียดนะ คิดเยอะคิดมาก โอ้โห จนอาจจะเป็นไบโพล่าก็เป็นได้นะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ คือถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการคิดเยอะเครียดก็มันสวดมนต์ไหว้พระออกกำลังกายบ้างนะคะ จะได้ ความเครียดนั้นน่ะจะได้ผ่อนคลายนะคะ ช่วงนี้คนที่ชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวกลางคืนนะคะ ช่วงนี้ก็งดได้ให้งดก่อนนะ หรือลดได้ให้ลดนะคะ บางทีอ่ะมัน เราไป สถานบันเทิงหรือไปสิ่งที่อโคจรนะ บางทีมันหลงระเริงหรือ หลงผิดไป ที่อย่างว่านะคะ ก็ มีสตินะ ระวังจะติดโรคทางเพศสัมพันธ์มานะคะ ฉะนั้นแล้วก็ ดูแลตัวเองให้มากๆนะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องเมาแล้วขับนะ อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ หรือไม่ ถ้าเจอ เขาทะเลาะกันหรือว่ามีปากเสียงมีเรื่องกันก็ให้ถอยห่างนะคะ อย่าเข้าไปยุ่งนะคะ อาจจะมีเรื่องชกต่อยกันได้นะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะวิวาทได้นะคะ ฉะนั้นดูแลตัวเองให้มากๆ ทำอะไรไปไหนมาไหนขอให้มีสตินะคะ อย่าประมาทเด็ดขาด เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ความรักของคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ คนที่โสดอาจจะได้เจอ รัก ข้ามน้ำข้ามทะเล หรือรักจากต่างแดนนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะ เรื่องการที่จ้องจับผิด จ้อง จับแต่ สามีจ้องจับแต่ภรรยาที่ แอบมีคนนั้นคนนี้ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่มีก็ได้นะ เขาทำงานเหนื่อยมาก สายตัวแทบขาดเลยแหละ ก็ไปทะเลาะกับเขานะคะ ทีนี้มีวิธีแก้นะ อย่าคิดมาก อย่าเครียด อย่ากังวล ใส่ใจดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้ามีเรื่องมีปากมีเสียงกัน ต่างคนต่างเงียบแล้วปรับความเข้าใจเข้าหากันจะดีกว่านะ ในบางคู่นะคะ มีความรักที่มั่นคง แต่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่ รักแหละในใจโคตรรักเลย แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้า บอกรักอะไรนี้นะคะ ใส่ใจดูแลคนรักคู่รักให้มากๆ บอกรักกันทุกวันได้จะยิ่งดีมากนะคะ ขอให้โชคดีนะคะกับความรักครั้งนี้ อย่าทะเลาะกัน อย่ามีปากมีเสียงกันนะคะ รักกันให้มากๆนะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ว้าว ดวงมีโชคลาภนะคะ เร็วๆนี้แหละนะ ซื้อติดไว้บ้างก็ดีนะคะ มีโชคมีลาภแล้วก็แบ่งเงินนั้นน่ะไปทำบุญด้วยนะ อุทิศบุญกุศลกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเรานะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง พระสยามเทวาธิราช พระคลังมหาสมบัติอะไรเนี่ยต่างๆนานานะ ให้หมดเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง การที่เรามีโชคลาภแล้ว ลาภลอยมาแล้ว บางท่านอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค บางท่านอาจจะมีโชคจากการทำงานนะ บางท่านอาจจะได้ทั้งสองเด้งเลยก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นก็ดูให้ดีนะว่าจะชอบเลขไหน ลองขอพรจากองค์พ่อพระพิฆเนศ พระแม่ลักษมีได้นะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนาะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบเงินทั้งนั้นเลย โชคจากการเงินเข้ามาแล้วนะคะ เลขนำโชค 1 7 3 5 ขอให้โชคดีนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ